กราบสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราพามาดูบรรยากาศหลังเวทีนะครับ วันนี้เปิดทำการแสดงแล้วครับพี่น้อง ที่บ้านหนองผือตำบลหนองผืออำเภอเมืองอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จบไปแล้วครับเพลงค่ายอ่อ สวยงามมากมาย ครับศิลปินแล้วก็นักแสดงของเราก็เตรียมตัวกับโชว์ใหม่ชุดใหม่นะครับ ลงมาเปลี่ยนชุด ชุดหนึ่งก็อยู่ข้างบนนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ นางเอกเขาลงมาแล้ว โชว์แรกเสร็จแล้วนะครับ นางเอกหน่อยเขาลงมาแล้วโชว์แรกนะครับ โอ้ย ไม่ได้สิจ้อยไปนานนะลูกคอยลากกระโปรงไหล ลากกระโปรงไหลกันเลยสิจ้อยก็เก่า แล้วสิผู้น้อยก็เก่า
พ่อกระโปรงหนักหนักนี่พ่อ
เอารอชุดต่อไปนะครับ ครับวันนี้บันไดขึ้นสูง ครับ มีแสงสีเสียงจัดเต็มทุกระบบนะครับวันนี้ ตอนนี้พี่น้องเรากำลังมาเยอะนะฮะ พี่น้องจตุกำลังหลั่งไหลมากครับพี่น้อง โอ้ มา โอ้ล้นมาหลังมิกเลยนะตอนนี้ กำลังไหลครับพี่น้อง ล้นมาหลังมิกเลยนะครับ ตอนนี้พี่น้องเขากำลังไหลเข้ามานะครับ นี่อยู่หลังมิกนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันมานะ วันนี้น้องเงาะน้อยก็มานะครับเล่นอยู่ใกล้บ้านเพื่อนพี่น้อง อ๋อสวัสดีครับเห็นไอ้รถสวัสดีครับบอสโจสวัสดีครับ
เอาถามพ่อถามแม่มาบ่
ไปมาแล้วบ่สบาย มันหนาวนะ
คนหลายใส่วะ
ฮะ
คนหลายใส่
หลายแล้ว
อลังการ
กำลังทยอยมา
แม่น
กำลังทยอยมา ในบรรยากาศครับพี่น้อง ม่วนแล้วม่วนแล้วมาเด้อมาเด้อนะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะ ครับโชว์แรกเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง โชว์แรกเริ่มขึ้นแล้วครับโชว์แรก
ก็ไปกับสายสี กับฟิที่สวยสวย
สวัสดีครับผมเฟิร์สลีนไบโอภาพยนตร์ไทยออกภาคสองสร้างสรรค์สองศิลปินนางเอกสาวน้องแก้มปนัดดาฟ้าใสสถาพรลำเพลินโชว์
ครับบักลาครับบักลาครับผัวเอ้ยเอาโทกลับไปหาเด้อ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอหาในเด้ออย่าเฝ้าทอดทอใจ วันทำบอกไม่มีคนเดียว เขาตาเขียวเขาตา เขาฟังเด้อคำเอ่ย สิลอยไปมา แก้มดา มือผัวเอ้ย เตรียมจะไปเลยแม่บี อย่าเครียดเด้อคนดี เอ้ยสิหาวิธีไปพอ ถ้ากินหาอยู่บอกได้เลยค่ะหนูมีบอกพอ รับรองน้องสิถือใจ เด้อก่อนคำหากเอ้ยได้บอกก่อนคำ
ม่วนแล้วครับพี่น้อง ลูกเล็กเด็กแดงก็มีนะฮะ บรรยากาศ
มือผัวเอ้ยเธอ เตรียมใจ ได้แม่บี อย่าเครียดเด้อคนดี สิหาวิธีไปพอ ถ้าคิดหา บอกได้เลยขนมมีบ่พอ ได้ รับรองน้องสิถึงใจ ได้ รับรองน้องสิถึงใจ
โชว์แรกจบไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
น้องเอกธนสนามน้องนกเกอร์